เด้ เออทับภาพไม้เอาไว้ซื้อซับซ้อนเข้าไม้
อ่าสบายดีเด้อแม่องค์บ้านนา
อ่า อ่าเฮ็ดเละซอยครูบาอาจารย์ไม้
เอาวิธีตักบาตรเด้อมาฝากทุกคนเนาะมาฝาก
เฮา
เอฟซี
อ่าญาติโยมเฮาก็ลงไป
ทั้งหลายเนาะ อันนี้คือตักบาตร
คำเพลงที่ว่ามันมีแต่สององค์ที่เพิ่นแจ้งมาในบ้านตาดห่วงนะ
ของชาวบ้านแม่องค์เนาะก็สิประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อ
แต่ว่าเพิ่นเลย
เอามาฝาก
มีเวลา
เอฟซี ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเนาะทั้งทุกมุมโลกทุกคน
ลงเพล นำกัน แต่ประจำวันแต่เพิ่นก็ได้อยู่ดอกเนาะ
เอาบุญนำกันเด
อืมวัน้คาน
ออันนี้ตอนตักบาตรเนาะอันนี้เนาะ
เมื่อทำให้จ้อยไม่แต่
หลังจากถวายอันสังฆทานแล้วก็มาตักบาตรทุกคน
จะได้นะก็ลงไปเสริม เห็นเพิ่นแจ้งมาในนั้นแต่เพิ่นจะได้มา
สิประมาณนี้ทุกคน
ตัวจริงกับบ่ฮู้เพิ่นเพิ่นก็แวะพักยา
ประมาณนี้เลยดอก
ส่วนหลายแม่ครูว่านเพิ่น
เอาบุญนำกันได้
แวะพักยา
เอฟซี เด้อ
จากในคาน แต่ว่าเพิ่นแจ้งมาแล้ว
บ้านญาตินะ
เฮา ก็จะลงไป ร่วมกันเทศนะ มีของอยู่ของกิน
ผู้นี้ที่ว่าอันนี้แล้วลูกสาวผู้นี้เนาะสิเฮ็ดอัน
ลงไปร่วมกัน ถวายครูบาอาจารย์
บุญห้าอันแม่ แล้วก็มาตักบาตร
แต่ก็ได้ตามโตมาสององค์ก็ได้
สบายดีลูกโอ้ยแผง
แต่ว่าเป็นอยู่ไกล เฮาก็สิขอแจ้งญาติโยมเด้อ ลง
ไปไหมเอาของนะ
เทศ
เอามาพา เอฟ ซี เด้ออันนี้คือวิธีป้อนบาตร อันนี้ป้อนบาตรเนาะ
ใน
อันนี้คือป้อนบาตร
พระท่าน ครูบาอาจารย์ ซับซ้อน บ่ฮู้ว่าผู้ใดสิได้มาไหม
อันนี้คืออันวิธีป้อนบาตรของอันบ้านนาเนาะของแม่องค์ทุกคนเอ้ย
อาจารย์ที่มีมาองค์ โอ้โห ญาติโยมเฮาก็สิคือสิได้อยากคู่ไหม
สิประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ยเอามาฝาก เอฟ ซีเด้อ
เมืองมหานคร มาทาดอกแก้วคือจะได้อยากคู่ไหมเบิ่งคักนะ เออแล้วคู่เก้าพระอาจารย์พระอาจารย์อีเต้ลาวอาจารย์อยู่กับเก้าพระบ่ได้ดอกป่าครับ
อันนี้พอออกไม่ออกเนาะป้อนบาตรเนาะวิธีป้อนบาตรของอันแม่องค์ เนาะทุกคน
เพิ่นปะป่าไม่ได้ เออ พระอุทยาธรรมกับผู้โมงกันไม่ได้
ประมาณนี้เนาะ ยายใดได้ผู้สาวงามงาม ผู้สาวงามงามยิ้มแน่
อ่าซับซ้อนมาใหม่ครับ มาขึ้นอ่าเฮ็ดเลข
แม่ออกยิ้มแน่
เฮ็ดเลข
ยิ้มแน่
ในคณะอบตเฮา นะ
ศิริวัฒน์
แต่บอกว่าจะได้จะได้มาใหม่บ่แต่ยาก
แม่ออกยิ้มได้ดู
ยากน้อยหนึ่งเพิ่นก็ยังมาอยู่บ้านนอก
แม่ออกงามงามนี่ยิ้มเด้
อืม เออหาหาโอกาสยากอืม
สาธา
อยู่อยู่ ยากมักบ้านนอกนะ อยู่บ้านนอกโลก
ยิ้มได้ไหมออก อันนี้คือวิธีป้อนบาตรเนาะของบานแม่องค์เด้อนี่เด้อเห็นบ่สิ
อยู่เมืองเขาก็มักอยู่หลายปีแล้วสิบปลาย สิบสองปี
ใส่นี่เนาะทุกคนเนาะ
อยู่เมือง
เด็กคนงาม
นะ อันนี้ก็เว้าไปซื้อดอก
สิประมาณนี้
ก็บ่ติดบ่ได้ดอกมักหรือบ่มักจะได้
สบายดีเซลคนงาม
เฮ็ดตาม ครูบาอาจารย์มอบหมาย
เจ๊น้องเขาทอบเจ๊น้อง
มักหรือบ่มักก็บ่ว่า
จะได้เขาของนี่
เว้าบินเว้าโหไปซื้อดอก
สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ
ผู้เลิกก็มาอยู่ได้ ปกติก็สิคือสิมีหลายองค์อยู่แล้ววะ นะการมุ่งยิ่งมากก็คือก็สิได้
ไม่ออกเทิด ใส่ยา
มาพัฒนาอาสาธร ให้
เจ๊น้องเข้ามา
ก้าวหน้าไปอีกในนามครูบาอาจารย์
ประมาณนี้เนาะทุกคน
ในนามคณะสงฆ์นะ เอาผู้มีความรู้ความสามารถ
อันนี้ป้อนบาทเนาะ
จะหลายๆองค์ในเพศเพศจบหลาย
แม่องค์เอาบุญมาฝากเด้อเอฟ ซีเนาะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะ
หลายนี่แต่
มาคราวนี้ก็แม่องค์ก็ขอลาจบคลิปก่อนเด้อเอาบุญมาฝากเนาะบ๊ายบายเด้อทุกคนเด้ออยู่ดีมีแห่งเมื่อทุกคนทุกคน
ปริญญาโทพระครูบาอาจารย์ หลายได้ทรงหนึ่งเรียนจบหลาย นะ เป็นจะได้หลายอยู่
ฮักแพงแบ่งปันเมื่อทุกคนทุกคน
แต่ก็ยายไป
บ๊ายบาย